สวัสดีครับวันนี้นะครับมาโม cross นะครับ CX-360 นะครับเป็น cross 3ทางนะครับจะมี low mid แล้วก็ high นะครับ low mid high ซึ่งตัวนี้นะครับจะไม่มี sub นะครับจะโมให้มันเป็น sub นะครับจะแก้นะครับเฉพาะชุด sub นะครับ เจ้าของต้องการแก้เฉพาะชุด sub โดยมีโจทย์บอกว่า volume ทั้ง 3 ตัวต้องใช้ได้ นะครับ โอเคนะครับอันนี้เรามาดูความถี่เดิมก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ sub ยังไง นะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็ปรับลดนะครับก็คือเป็นการ cut หัวท้ายนะครับก็คือ low pass high pass นะครับแต่ว่าในย่าน sub นะครับช่วงนี้ ไม่มีนะครับก็จะเป็น low นะครับ low หรือเสียงกลาง นะครับเดี๋ยวก็จะมาแก้ให้มันเป็น sub นะครับส่วนกลางกับแหลมนะครับเจ้าของบอกว่าโอเคแล้ว นะครับ ก่อนโมนะครับเราก็มาทำความรู้จักก่อนนะครับว่าหลักการทำงานของคอร์สตัวนี้นะครับมันทำงานยังไงนะครับเผื่อสายโมนะครับเผื่อสายโม นะครับก็คือสัญญาณนะครับสัญญาณเข้ามาที่ช่องนี้นะครับเข้ามาที่ช่องนี้ แล้วก็มาเข้า C ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเข้า IC buffer ชุดแรกนะครับตัวนี้ก็จะคุมด้วย volume ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้ นะครับก็คือเป็น volume master นะครับ volume ตัวแรกที่จะคุมสัญญาณทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับจะส่งมา 3 ชุดนะครับ 1 2 3 นะครับก็จะเป็น high mid แล้วก็ low นะครับ ส่งมาชุดแรกนะครับก็เป็น buffer เหมือนกันนะครับ buffer ชุดแรก แล้วก็มีการ cut low pass นะครับ cut low pass หลังจากนั้นก็ส่งมาชุดที่2นะครับก็เหมือนกันนะครับส่งมา 1 2 3 เป็น buffer ชุดที่ 2 เหมือนกัน นะครับ หลังจากนั้นก็มาส่งมาที่ชุดความถี่นะครับคือ IC ตัวนี้นะครับ1 2 3นะครับก็ High Mid Low เหมือนกันนะครับ พอ แต่งความถี่เสร็จนะครับด้วย volume 2 ตัวนี้นะครับก็ส่งมานะครับที่ IC ตัวนี้ 1 2 3นะครับเป็น buffer ชุดที่ 3 คือ buffer ส่งออกนะครับโดยผ่าน volume ตัวนี้นะครับ1 2 แล้วก็3นะครับแล้วก็ออกที่แจ็คนะครับ low mid high นะครับอันนี้คือหลักการทำงานของมันนะครับสำหรับ อยากโมนะครับอยากไล่วงจรนะครับเพราะตอนนี้เป็นปิ้น2หน้านะครับก็ถ้าใครขี้เกียจไล่วงจรนะครับว่าไล่วงจรยากนิดนึง นะครับผมก็บอกประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็หลังจากนั้นก็อยู่ที่ฝีมือแล้วครับว่าจะทำยังไง นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตอนโมเสร็จ นะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคอร์สนะครับเดี๋ยวเรามาดูความถี่นะครับตัวนี้ก็คือ low pass นะครับ นี่นะครับ ก็ปรับปลายนะครับ แล้วก็ขยับความถี่ ก็จะเป็น low pass นะครับชุดนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนวงจรก็เป็นวงจร low pass ธรรมดานะครับ แต่ว่าทำให้มันปรับได้2 volume นะครับ ก็คือปรับได้ทั้ง2 volume นะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราปรับไป นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับการโม pre นะครับ CX-360 นะครับ โมชุด sub นะครับ จาก low ทำให้เป็น sub นะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ